ทอมเดสโบโรจากสำนักข่าว Time Sport มีรายงานข่าวว่าลอริส คาริอุส ในวัย 32 ปีกำลังกลับเข้าสู่เส้นทางที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งในการเล่น football ของเขา ตอนนี้คาริอุสกำลังเล่นให้กับสโมสรชาลเก้ 04 ในบุนเดสลีกา 2 และกำลังมีผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างมาก จนตอนนี้แฟนบอลตั้งฉายาให้เขาคือฟีนิกซ์แห่งชาลเก้ จากแนวทางที่เขานำพาทั้งตัวเขาเอง และชาลเก้กลับมาสู่เส้นทางที่ยอดเยี่ยมและแข็งแกร่งอีกครั้ง ปัจจุบันตอนนี้ชาลเก้อยู่ในอันดับที่ 2 ของตาราง และตามหลังจ่าฝูงอย่าง SC พาเดอร์บอร์น 07 อยู่เพียงแค่ 2 คะแนน และแน่นอนว่าพวกเขามีโอกาสลุ้นเลื่อนชั้นกลับสู่บุนเดสลีกาอีกครั้งในฤดูกาลนี้ ทั้งนี้ฟอร์มของคาริอุสก็น่าทึ่งอย่างมาก เขาเสียไปเพียง 7 ประตูจาก 12 เกมเท่านั้น ส่งผลให้ทีมมีสถิติเกมรับที่ดีที่สุดในลีกในเวลานี้อีกด้วย และไม่ใช่แค่การเซฟที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่รวมไปถึงการมีส่วนร่วมต่างๆ ในเกมรับ คาริอุสกลายเป็นหัวใจสำคัญของชาลเก้ไปเป็นที่เรียบร้อย